คุณเคยสังเกตไหมครับว่าบางครั้งเราทำอะไรบางอย่างที่คิดว่าดีต่อสุขภาพแต่กลับกลายเป็นว่ามันทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราก้าวเข้าสู่วัย 70-80 ปีร่างกายของเราก็เปลี่ยนแปลงไปความต้องการของร่างกายก็ไม่เหมือนเดิม สิ่งที่เคยทำตอนหนุ่มๆสาวๆอาจจะไม่เหมาะสมอีกต่อไปแล้ว วันนี้ผมอยากจะมาคุยกับทุกท่านเกี่ยวกับ 8 นิสัย ที่หลายๆ คนอาจจะยังทำอยู่แต่จริงๆ แล้ว มันอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของเรามากกว่าที่คิด และที่สำคัญคือผมจะบอกวิธีที่ถูกต้องที่จะช่วยให้ท่านมีสุขภาพดีมีความสุขและ อาจจะมีอายุยืนถึง 100 ปีได้จริง ๆ ด้วย หลายๆ คนอาจจะคิดว่าการดูแลสุขภาพในวัยนี้มันยากหรือซับซ้อน แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เลยครับ บางครั้งเราแค่ต้องปรับเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำอยู่ทุกวัน และผลลัพธ์ที่ได้จะทำให้ท่านรู้สึกแข็งแรงกระปรี้กระเปร่า และมีความสุขมากขึ้น เรื่อยๆ ในวิดีโอนี้เราจะมาดูกันว่านิสัยอะไรบ้างที่เราควรจะเลี่ยงและเราควรจะทำอย่างไรแทน เพื่อให้มีชีวิตที่แข็งแรง และมีความสุขในวัยทอง มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับนิสัยแรกที่หลายๆ คนมักจะทำกันโดยไม่รู้ตัวนั่น ก็คือการตื่นนอนแล้วลุกขึ้น จากเตียงทันทีอย่างรวดเร็วหลายท่านอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่รู้ไหมครับว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น ระบบไหลเวียนเลือดของเราทำงานช้าลงเมื่อเราเพิ่งตื่นนอนถ้าเราลุกขึ้น เร็วเกินไปเลือดจะไปเลี้ยงสมองไม่ทันทำให้เกิดอาการเวียนหัวหน้ามืด หรือแม้กระทั่งเป็นลม ซึ่งอันตรายมากๆเลยครับ โดยเฉพาะถ้าเราล้มลงมาบนพื้น หรือกระแทกของแข็งกระดูกที่บอบบางในวัยนี้อาจจะหักได้ง่ายมาก วิธีที่ถูกต้องคือเมื่อท่านตื่นนอนให้ใช้เวลาสักครู่บนเตียงลองขยับมือขยับเท้าเบาๆหายใจเข้าออกลึกๆสัก 2-3 ครั้งจากนั้น ค่อยๆเงยตัวขึ้น นั่งแต่อย่าลุกขึ้นยืนเลย นั่งอยู่บนขอบเตียงสักพักหนึ่งประมาณ 1-2 นาที ให้ร่างกายปรับตัวให้เลือดไหลเวียนไปตามอวัยวะต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อนเมื่อรู้สึกว่าสบายดีแล้ว ค่อยลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ ถ้าทำแบบนี้ท่านจะรู้สึกว่าตัวเองมั่นคงไม่เวียนหัว และเริ่มต้นวันใหม่ได้อย่างปลอดภัยครับ นิสัยที่ 2 ที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือการงดน้ำในตอนเช้า หลายๆ คนตื่นนอนขึ้นมาแล้ว รีบไปทำกิจกรรมต่างๆ ทันทีบ้าง ก็เข้าห้องน้ำบ้าง ก็รีบไปทำอาหารบ้าง ก็รีบเปิดทีวีดูข่าว แต่กลับลืมสิ่งสำคัญที่สุดคือการดื่มน้ำรู้ไหมครับว่าตอนที่เรานอนหลับร่างกายของเราไม่ได้หยุดทำงานมันยังคงเผาผลาญพลังงานซ่อมแซมเซลล์ขับของเสียออกจากร่างกาย ผ่านการหายใจและการขับเหงื่อ หลังจากนอนหลับ 7-8 ชั่วโมงร่างกายของเราก็จะขาดน้ำพอสมควรเลือดก็จะข้นขึ้นการไหลเวียนก็ช้าลงถ้าเราไม่ดื่มน้ำหลังตื่นนอนความเสี่ยงที่จะเกิดลิ่มเลือดใน สมองหรือหัวใจก็จะเพิ่มขึ้นได้ครับ ดังนั้นทันทีที่ท่านตื่นนอนและลุกจากเตียงได้อย่างปลอดภัยแล้วสิ่งแรก ที่ควรทำคือดื่มน้ำเปล่าสักหนึ่งแก้วใหญ่ ไม่จำเป็นต้องดื่มน้ำเย็นหรือน้ำร้อนมากเกินไปน้ำอุ่น หรือน้ำอุณหภูมิห้องก็ดีครับ ดื่มอย่างช้าๆ ไม่ต้องรีบให้ร่างกายดูดซึมน้ำเข้าไปอย่างทั่วถึงแค่นี้ก็จะช่วยให้เลือดเจือจางขึ้นไหลเวียนดีขึ้นระบบขับถ่ายก็จะทำงานได้ดีขึ้น ท่านจะรู้สึกสดชื่นและพร้อมเริ่มต้นวันใหม่มากขึ้นเลยครับ บางคนชอบเติมน้ำมะนาวหน้าสักนิด ก็ได้ครับ ช่วยเพิ่มวิตามินซีและกระตุ้นระบบขับถ่ายด้วย นิสัยที่ 3 ที่ผมอยากจะเตือนทุกท่าน ก็คือการกินอาหารเช้าแบบหนักๆมากเกินไปหลายคน อาจจะคิดว่าอาหารเช้าคือมื้อที่สำคัญที่สุด ต้องกินให้เต็มที่กินให้อิ่ม ซึ่งมันไม่ผิดหรอกครับที่ว่าอาหารเช้าสำคัญ แต่สำหรับคนในวัย 70-80 ปีระบบย่อยอาหารของเราทำงานช้าลงแล้ว ถ้าเรากินอาหารที่มีไขมันสูงมีเนื้อสัตว์มากเกินไปหรือกินจนอิ่มแน่นมาก ในตอนเช้ากระเพาะอาหารของเราก็จะต้องทำงานหนักเลือดส่วนใหญ่ จะไปรวมอยู่ที่ระบบย่อยอาหารทำให้อวัยวะอื่นๆ โดยเฉพาะสมองและหัวใจได้เลือดไปเลี้ยงน้อยลงท่านอาจจะรู้สึกง่วงซึมไม่กระปอน นี้กระเปร่าหรือแม้กระทั่งรู้สึกแน่นหน้าอก สิ่งที่ดีกว่าคือการกินอาหารเช้าแบบเบาๆ แต่มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วน เช่นข้าว ต้มใส่ ผักไข่ ต้ม1ฟองผลไม้สักหน่อย หรือโจ๊กใส่ปลากินพอประมาณอย่ากินจนอิ่มแน่นเกินไปประมาณ 70-80% ของความอิ่มก็พอครับวิธีนี้จะช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้สบายขึ้น ท่านจะรู้สึกเบาสบายมีพลังงานตลอดทั้งวัน และที่สำคัญคือจะไม่รู้สึกง่วงหลังอาหารแบบที่เคยเป็นครับ อย่าลืมว่าการกินอาหารเล็กน้อย หลายมื้อนั้นดีกว่าการกินมื้อใหญ่เพียงไม่กี่มื้อมากครับ มาต่อกันที่นิสัยที่ 4 ซึ่งหลายๆ คนอาจจะไม่ทราบว่ามันเป็นอันตรายนั่นก็คือการออกกำลังกายหนักเกินไปหรือออกกำลังกายแบบผิดเวลาผมเข้าใจครับว่าหลายท่านต้องการจะดูแลสุขภาพต้องการจะแข็งแรงเลยพยายามออกกำลังกายทุกวันบางคนก็วิ่งตอนเช้ามืดๆบางคนก็เดินเร็วๆเป็นเวลานานๆบางคนก็ยกน้ำหนักหรือทำกิจกรรมที่หนักเกินไปแต่รู้ไหมครับว่าในวัย 70-80 ปีกระดูกและกล้ามเนื้อของเราไม่แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วข้อต่อก็เริ่มสึกหัวใจก็ไม่แข็งแรงเหมือนตอนหนุ่มๆถ้าเราออกกำลังกายหนักเกินไปหรือออกกำลังกายในเวลาที่ไม่เหมาะสม เช่นตอนเช้ามืดๆที่อากาศหนาวและร่างกายยังไม่อุ่นเครื่องมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ครับเช่นหัวใจเต้นผิดจังหวะกระดูกหักหรือเกิดอาการบาดเจ็บที่ข้อต่อ วิธีที่ดีที่สุดสำหรับคนในวัยนี้คือการออกกำลังกายแบบเบาๆแต่สม่ำเสมอ และเลือกเวลาที่เหมาะสมเช่นช่วงเช้า หลังพระอาทิตย์ขึ้นแล้วอากาศไม่หนาวเกินไปหรือช่วงบ่ายที่อากาศไม่ร้อนจัดควรเลือกกิจกรรม ที่ไม่รุนแรงเกินไปเช่นเดินเล่นในสวนสาธารณะยืดเหยียดร่างกายทำโยคะเบาๆว่ายน้ำหรือปั่นจักรยานช้าๆเวลาที่เหมาะสมคือประมาณ 30-45 นาทีต่อครั้งและไม่จำเป็นต้องทำทุกวันสัปดาห์ละ 3-5 วันก็เพียงพอแล้วครับที่สำคัญคือต้องฟังร่างกายของเราเองถ้ารู้สึกเหนื่อยเกินไปหายใจไม่ทันหรือเจ็บที่ข้อต่อก็ควรจะหยุดพักค่ะ นาทีครับอย่าฝืนร่างกายการออกกำลังกายควรจะทำให้เรารู้สึกดีไม่ใช่ทำให้เราบาดเจ็บ นิสัยที่ 5 ที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือการนอนดึกหรือนอนไม่เป็นเวลาหลายๆคนในวัยนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนบางคนดูทีวีจนดึกบางคนนอนไม่หลับเพราะกังวลใจบางคนก็ตื่นกลางดึกแล้วนอนไม่หลับต่อรู้ไหมครับว่าการนอนหลับเป็นเวลาที่ร่างกายของเราซ่อมแซมตัวเองสร้างเซลล์ใหม่กำจัดของเสียออกจากสมองและเติมพลังงานให้กับทุกอวัยวะถ้าเรานอนไม่พอหรือนอนไม่มีคุณภาพร่างกายของเราก็จะไม่มีโอกาสซ่อมแซมตัวเองได้เต็มที่ระบบภูมิคุ้มกันก็จะอ่อนแอลงความจำก็จะลดลงและความเสี่ยงต่อโรคต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นครับโดยเฉพาะโรคความดัน โลหิตสูงโรคเบาหวานและโรคหัวใจ สิ่งที่ท่านควรทำคือสร้างนิสัยการนอนที่ดีพยายามเข้านอนในเวลาเดิมทุกวันประมาณ4 ทุ่มหรือทุ่มครึ่งและตื่นในเวลาเดิมทุกเช้าแม้จะเป็นวันหยุดก็ตามก่อนนอนควรหลีกเลี่ยงการดูทีวีหรือเล่นโทรศัพท์เพราะแสงสีฟ้าจากหน้าจอจะทำให้สมองตื่นตัวและนอนยากลองทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายแทนเช่นอ่านหนังสือฟังเพลงเบาๆหรือทำสมาธิสัก10 นาทีห้องนอนควรจะมืดเงียบและอุณหภูมิที่เหมาะสมไม่ร้อนหรือหนาวเกินไปถ้าท่านมีปัญหานอนไม่หลับเรื้อรังควรจะปรึกษาแพทย์ครับอย่าไปซื้อยานอนหลับกินเองเพราะมันอาจจะมีผลข้างเคียงที่ไม่ดี นาสุขภาพในระยะยาว นิสัยที่ 6 ที่หลายคนมักจะทำโดยไม่ได้ตั้งใจก็คือการไม่ดื่มน้ำเพียงพอตลอดทั้งวันหลายท่านอาจจะคิดว่าตัวเองไม่กระหายน้ำหรือกลัวว่าดื่มน้ำมากแล้วจะต้องเข้าห้องน้ำบ่อยซึ่งลำบากโดยเฉพาะถ้าเดินไม่สะดวกหรือออกไปข้างนอกแต่รู้ไหมครับว่าเมื่ออายุมากขึ้นความรู้สึกกระหายน้ำของเราจะลดลงทำให้เราไม่รู้สึกอยากดื่มน้ำแม้ว่าร่างกายจะขาดน้ำไปแล้วการขาดน้ำในคนสูงอายุนั้นอันตรายมากครับมันทำให้เลือดข้นไตทำงานหนักความดันโลหิตไม่คงที่ท้องผูกและที่สำคัญคือทำให้สมองทำงานไม่ดีความจำลดลงสับสนง่าย ท่านควรจะพยายามดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งวันไม่ต้องรอให้กระหายน้ำก่อน ถึงจะดื่มลองตั้งเป้าหมายง่ายๆเช่นดื่มน้ำครึ่งแก้วทุกชั่วโมงหรือดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนและหลังทุกมื้ออาหารถ้ากลัวว่าจะลืมลองตั้งเตือนในโทรศัพท์หรือใช้แก้วน้ำที่มีเครื่องหมายบอกปริมาณน้ำเพื่อให้เห็นว่าดื่มไปเท่าไหร่แล้ว ถ้าท่านกังวลเรื่องต้องเข้าห้องน้ำบ่อยก็ดื่มน้ำมากขึ้นในช่วงกลางวันและลดลงในช่วงเย็นก่อนนอนก็ได้ครับปริมาณน้ำที่เหมาะสมสำหรับคนสูงอายุคือประมาณ 6-8 แก้วต่อวันแต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายและสภาพอากาศด้วยถ้า อากาศร้อนหรือออกกำลังกายก็ควรดื่มเพิ่มขึ้นครับ นิสัยที่ 7 ที่ผมอยากจะเตือนทุกท่านก็คือการกักตุนความเครียดและความกังวลไว้ ในใจหลายๆคนในวัยนี้อาจจะมีเรื่องกังวลใจมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพของตัวเองเรื่องลูกหลานเรื่องการเงินหรือความเหงาแต่กลับไม่ยอมพูดออกมาไม่บอกใครเก็บไว้ในใจคนเดียวคิดว่าไม่อยากให้ใครเป็นห่วงหรือคิดว่าพูดออกไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรรู้ไหมครับว่าความเครียดและความกังวลที่สะสมอยู่ในใจนั้นมันทำลายสุขภาพของเรามากกว่าที่เราคิดมันทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงนอนไม่หลับเจ็บป่วยง่ายและแม้กระทั่งทำให้สาย มองเสื่อมเร็วขึ้นความเครียดเรื้อรังนั้นเป็นศัตรูที่เงียบแต่ร้ายแรงมากครับ สิ่งที่ท่านควรทำคือหาวิธีระบายความเครียดที่ดีและเหมาะสมลองพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจไม่ว่าจะเป็นคู่ครองเพื่อนลูกหลานหรือแม้กระทั่งเพื่อนบ้านการพูดออกมาจะทำให้เรารู้สึกเบาใจขึ้นมากและบางครั้งคนอื่น อาจจะให้คำแนะนำหรือมุมมองใหม่ๆที่เราไม่เคยคิดถึงถ้าไม่มีใครให้คุยลองเขียนบันทึกความรู้สึกของเราลงในสมุดหรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้ผ่อนคลายเช่นทำสวนเดินเล่นฟังเพลงทำอาหารหรือทำสิ่งที่เราชอบการทำสมาธิหรือการหายใจลึกๆก็ช่วยลดความเครียดได้ดีมากครับและที่สำคัญคืออย่าลืมหัวเราะบ้างดูอะไรที่ตลกตลกพอ บปะเพื่อนฝูงทำกิจกรรมสนุกๆเพราะการหัวเราะเป็นยาที่ดีที่สุดสำหรับจิตใจและร่างกายเลยครับ และนิสัยสุดท้ายที่ 8 ที่ผมอยากจะพูดถึง ก็คือการแยกตัวจากสังคม หรือไม่มีกิจกรรมทำหลายๆ คนเมื่อเกษียณแล้ว หรือเริ่มสูงอายุก็มักจะอยู่แต่บ้าน ไม่ค่อยออกไปไหน ไม่พบปะใครคิดว่าอยู่บ้านสบายไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย แต่รู้ไหมครับว่าการแยกตัวจากสังคมนั้นเป็นอันตรายต่อทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ เมื่อเราไม่ได้พบปะใครไม่ได้คุยกับใครสมองของเราก็จะไม่ได้ถูกกระตุ้นความจำจะลดลงเร็วขึ้นความเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อมก็เพิ่มขึ้นนอกจากนี้การไม่มีกิจกรรมทำยังทำให้เรารู้สึกเหงาเศร้าไม่มีความหมายในชีวิตซึ่งส่งผลเสียต่อ สุขภาพจิตใจอย่างมาก ท่านควรจะพยายามหากิจกรรมที่สนใจสนมหรือชอบทำและออกไปพบปะผู้คนบ้างไม่จำเป็นต้องเป็นกิจกรรมใหญ่โตหรืออะไรที่ยุ่งยากอาจจะเป็นแค่การไปวัดทำบุญทุกสัปดาห์ไปเดินตลาดกับเพื่อนบ้านเข้ากลุ่มผู้สูงอายุในชุมชนเรียนทำอะไรใหม่ๆเช่นศิลปะดนตรีหรือคอมพิวเตอร์เบื้องต้นอาสาทำงานบริการสังคมหรือแม้แต่การเล่นกับหลานก็ดีครับการมีกิจกรรมทำและมีคนคุยด้วยจะทำให้ชีวิตของเรามีสีสันมีความสุขสมองก็ยังคงแข็งแรงและทำงานได้ดีที่สำคัญคือท่านจะรู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่ายังมีประโยชน์และมีความหมายในสังคมซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากต่อสุขภาพจิตใจในวัยนี้ครับ ถ้าท่านได้ฟังมาจนถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าท่านคงเห็นภาพแล้วว่า8นิสัยที่เราพูดถึงนั้นอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันมีผลกระทบต่อสุขภาพของเราอย่างมากการเปลี่ยนนิสัยเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับไม่ต้องทำทั้งหมดพร้อมกันในวันเดียวเริ่มจากสิ่งที่ท่านคิดว่าง่ายที่สุดก่อนเช่นถ้าท่านมักจะลืมดื่มน้ำก็เริ่มจากการตั้งเตือนดื่มน้ำทุกชั่วโมงก่อนพอทำได้แล้วค่อยไปเปลี่ยนนิสัยอื่นต่อความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่สะสมมาจะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ในชีวิตของท่านครับ การดูแลสุขภาพในวัย 70-80 ปีไม่ใช่เรื่องซับซ้อนหรือยากลำบากมันเป็นเพียงแค่การปรับเปลี่ยนนิสัยเล็กๆน้อยๆที่เราทำอยู่ทุกวันให้เหมาะสมกับร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปการตื่นนอนแล้วค่อยๆลุกขึ้นการดื่มน้ำทันทีหลังตื่นการกินอาหารเช้าแบบเบาๆการออกกำลังกายแบบพอเหมาะการนอนหลับให้เพียงพอและมีคุณภาพการดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอการจัดการความเครียดและการมีกิจกรรมทำพร้อมพบปะผู้คนสิ่งเหล่านี้ฟังดูธรรมดาแต่เมื่อทำอย่างสม่ำเสมอมันจะสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลต่อคุณภาพชีวิตของท่านครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านสามารถมีอายุยืนถึง100 ปีได้จริงๆ ถ้าเราดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีและที่สำคัญที่สุดคือท่านจะไม่ได้แค่มีอายุยืนเท่านั้นแต่ท่านจะมีชีวิตที่มีคุณภาพแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าทำอะไรได้เองไม่ต้องให้ใครมาดูแลมีความสุขและสามารถใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกๆวันนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกท่านได้รับครับ ผมอยากจะให้ท่านลองนึกภาพดูครับว่าเมื่อท่านเปลี่ยนนิสัยเหล่านี้แล้ว ท่านตื่นนอนมาในตอนเช้าอย่างสดชื่นค่อยๆลุกขึ้นจากเตียงอย่างปลอดภัยดื่มน้ำสักแก้วใหญ่กินอาหารเช้าที่มีประโยชน์อย่างพอเหมาะจากนั้นก็ออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะพบปะเพื่อนฝูงคุยกันหัวเราะกันกลับมาบ้านก็ทำกิจกรรมที่ชอบดูแลสวนอ่านหนังสือฟังเพลงเล่นกับหลานกลางวันก็กินอาหารที่มีประโยชน์ดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอบ่ายก็พักผ่อนสักหน่อยเย็นก็ทำอะไรสนุกสนุกพอถึงเวลาเข้านอนก็รู้สึกผ่อนคลายสบายใจนอนหลับสนิทพอตื่นขึ้นมาก็รู้สึกสดชื่นอีก กครั้งชีวิตแบบนี้มันไม่ใช่แค่ความฝันครับมันทำได้จริงๆ ถ้าเราเริ่มเปลี่ยนนิสัยเล็กๆน้อยๆตั้งแต่วันนี้ อย่าลืมนะครับว่าท่านไม่ได้อยู่คนเดียวมีคนอีกมากมายที่กำลังดูแลสุขภาพของตัวเองเหมือนกันมีครอบครัวเพื่อนฝูงและชุมชนที่พร้อมจะให้กำลังใจท่านถ้าท่านรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงมันยากลองขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างบ้างบอกลูกหลานว่าท่านกำลังพยายามดูแลสุขภาพขอให้พวกเขาช่วยเตือนหรือให้กำลังใจหรือชวนเพื่อนไปออกกำลังกายด้วยกันไปเดินด้วยกันเมื่อมีเพื่อนร่วมทางมันจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ทำคนเดียวและมันสนุกขึ้นมากด้วยครับ ผมอยากจะให้ท่านจำไว้เสมอว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขไม่ได้บ่งบอกว่าท่านจะมีสุขภาพหรือความสุขแค่ไหนมีคนอายุ 70-80 ปีที่ยังแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าทำอะไรได้เองหมดมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีในขณะที่มีคนอายุน้อยกว่าแต่กลับมีสุขภาพไม่ดีอ่อนแอไม่มีความสุขความแตกต่างอยู่ที่การดูแลตัวเองครับการเลือกที่จะมีนิสัยที่ดีการเลือกที่จะดูแลสุขภาพอย่างถูกวิธีและการเลือกที่จะมีทัศนคติที่ดีต่อชีวิต ถ้าท่านได้ลองปรับเปลี่ยนนิสัยตามที่เราคุยกันวันนี้ผมอยากจะให้ท่านมาแบ่งปันประสบการณ์ของท่านในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ครับว่าท่านรู้สึกอย่างไรบ้างมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับสุขภาพของท่านบ้างหรือมีเคล็ดลับดีๆอะไรที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นฟังบ้างเพราะประสบการณ์ของท่านอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆได้ครับและถ้าท่านรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะครับเพื่อที่จะให้คนอื่นๆได้เห็นและได้รับประโยชน์เหมือนกับท่านบ้างและอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเพราะเราจะมีเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพสำหรับคนวัยทองอีกเยอะแยะทั้งเรื่องอาหารการออกกำลังกายการดูแลสุขภาพจิตใจและอีกมากมายที่จะช่วยให้ท่านมีชีวิตที่แข็งแรงและมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากข้อความไว้ให้ทุกท่านว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่ท่านทำวันนี้จะกลายเป็นสุขภาพที่ดีและความสุขที่ยั่งยืนในวันข้างหน้าอย่ารอช้าเริ่มเลยวันนี้เริ่มจากสิ่งเล็กๆหนึ่งอย่างและค่อยๆสร้างนิสัยที่ดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆท่านทำได้แน่นอนครับผมเชื่อในตัวท่านและผมหวังว่าท่านจะมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขและใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกๆวันครับขอให้ท่านมีอายุยืน100 ปีอย่างมีสุขภาพดีและมีความสุขนะครับแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ